Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน
สวัสดีค่ะคุณกริชค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับก็วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคย นะทุกวันพฤหัสบดีครับผม
ครับ
วันนี้ครับผมเราจะมาพูดคุยกันเรื่องของแนวโน้มผลผลิตทางการเกษตรของเมียนมานะครับ
อืม
ครับผม
ก่อนอื่นมีคำถามนะฮะเดี๋ยวบอกคำถามไว้ก่อนล่วงหน้านิดนึงได้ไหมครับแล้วก็ของรางวัลเป็นอะไรครับ
ได้ครับก็ เราพูดถึงอัตราเงินเฟ้อนะครับของเมียนมาเนี่ยอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็ A ก็ 14% B ก็ 18.15% นะครับ วันนี้เรามีรางวัลเป็นคุกกี้นะฮะกล้วยผสมโยเกิร์ตนะฮะก็
โอ้โห
อืม
ทานดูแล้ว
น่าทาน
น่าทานมากๆค่ะ
น่าทานมาก
วันนี้แจกกี่รางวัลคะ
วันนี้แจก3รางวัลนะครับก็เหมือนเดิมครับเอาครั้งละ3แล้วกันนะฮะเพราะ
สามรางวัล
ฮะ
แบกไม่ไหว
ฮะ
อ่าได้เลยค่ะ
นี่ก็เยอะแล้วนะคุณกิตว่า
จีใช่
เอามาเนี่ยแต่ละสัปดาห์สัปดาห์นี่ก็เยอะแล้วนะครับ
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นทวนกติกากับคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะคำถามคืออัตราเงินเฟ้อของเมียนมาตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ A 14% B 18.15% นะคะคุณผู้ฟังที่อยากจะร่วมสนุกนะคะตอบคำถามนี้มา A หรือ B นะคะพร้อมกับชื่อแล้วก็ที่อยู่ส่งมาทาง SMS ค่ะเบอร์ 4689399 4689399 นะคะเดี๋ยวตอนท้าย รายการเราจะมาเฉลยคำตอบกันนะคะมี3รางวัลด้วยกันค่ะ
ครับส่วนใครจะได้รางวัลนี้ก็ให้คุกกี้ทำนายกัน
อ่า
คุกกี้เสี่ยงทายเอาเข้าเพลงนะฮะอ่ะ
ค่ะ
เชิญเลยครับคุณกฤษวันนี้เรามาดูแนวโน้มผลผลิตทางการเกษตรเมียนมากันครับแต่ว่าเอาก่อนอื่นสถานการณ์ภาพรวมที่เมียนมาบรรยากาศเป็นไงบ้างครับในสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับผม ครับผม ก็ ถ้าพูดถึงว่าในเมืองก็สงบเรียบร้อยดีนะครับแต่ว่านอกเมืองก็ยังมีปัญหากันอยู่เยอะพอสมควรนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เขตสกายมะไกวแล้วก็ทางกะยานะครับก็ยังมีการ ปราบปรามกันอยู่พอสมควรนะฮะแล้วก็เกษตรกรยังลงสู่พื้นที่เพาะปลูกไม่ได้นะไร่นาเลือกสวนก็ยังทิ้งกันอยู่นะครับก็เลยทำให้มีปัญหาทางด้านราคาสินค้าทางการเกษตรนี่แหละครับ เมื่อ2 วันก่อนที่ผมได้มีโอกาสได้นั่งคุยกับดรท่านหนึ่งนะซึ่งเป็นชาวเมียนมานะครับก็ เรามาคุยกันถึงเรื่องหลายๆเรื่องทีเดียวในวันนั้นก็มีทั้ง มันเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเรื่องของดัชนีผู้บริโภคอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็เยอะทีเดียวนะครับซึ่งก็เป็นที่น่ากังวลนะครับก็ ทางดรท่านก็กังวลใจว่าโอ้ เกษตรกรเนี่ยลงพื้นที่ไม่ได้เนี่ยพอปลูกไม่ได้เนี่ย
ครับ
ทำให้ผมกลับมาดูนะย้อนกลับไปดูตัวเลขนะฮะของราคาอาหารแล้วก็สินค้าจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตของประเทศเมียนมาเนี่ยค่อนข้างจะ น่าหนักใจพอสมควรทีเดียวนะครับอย่างเช่นพวก อาหารที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับชาวเมียนมาเนี่ยที่ทุกมื้อนี่จะต้องมีก็ เช่นมันฝรั่งนะครับแล้วก็หัวหอมแดงเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ ของเขาจำเป็นต้องใช้พริก นะพริกแห้งแล้วก็ถั่วพวกถั่วดำถั่วลิสงพวกนี้นะครับแล้วก็ข้าวสารแน่นอนมาแน่นอนแล้วก็เกลือนะครับแต่เกลือไม่ค่อยขยับนะฮะเกลืออยู่ที่ประมาณ250ถึงลอง263จานนะต่อ1ตะเปตต้า เปตต้าก็คือ เป็นช่างนะครับก็คืออัตราการชั่งตวงวัดของที่นู่นเนี่ยเขาจะต่างจากบ้านเรานะบ้านเราคิดเป็นกิโลกรัมที่นู่นจะคิดเป็นเปตต้า1เปตต้าก็ 1.6 กิโลกรัมนะครับ ก็ ฟังกันไว้แล้วก็ที่นู่นก็จะใช้เป็นตัน ดินนะครับว่าเป็น1ตัน2ตันอย่างข้าวสารเนี่ยก็จะชั่งกันเป็นตันนะครับหรือว่าถั่วลิสงเนี่ยหรือว่าถั่วดินถั่วดำอะไรพวกนี้นะครับก็ใช้เป็นตันกันนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นเปตต้ากันนะครับทีนี้ จะเห็นว่าราคาสินค้าถ้าย้อนกลับไปดูตั้งแต่เดือนกันยาแล้วก็ย้อนไปจนถึงเมษานะครับก่อนที่ ราคาอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราจะขยับเนี่ยนะครับก็ ขึ้นมาเยอะพอสมควรทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหอมหัวใหญ่เนี่ยไม่นิ่งเลยนะครับหอมหัวใหญ่นี่เป็นอะไรที่ชาวบ้านไม่กินไม่ได้นะครับ
อือฮึ
ครับ
แล้วก็ไข่ไก่นะครับไม่กินไม่ได้นะ ข้าวสารแน่นอนนะครับข้าวสารเนี่ย ขยับไม่เยอะนะครับก็ปอซันมุยนี่ก็อยู่วันนี้อยู่ที่ประมาณ 65,500 จาร์ดนะครับต่อ1ตันแต่ในอดีตเนี่ยตอนที่ผมอยู่เนี่ยก็ประมาณ 4,000 กว่านะครับ 5,000 กว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ขยับขึ้นมา10ถึง3 3ถึง 10% ทีเดียวนะครับก็น่าเห็นใจแต่ว่าแน่นอนเมื่อ ราคาข้าวเปลือกหรือว่าราคา ผลต้นผลิตเนี่ยจะไม่วิ่งเร็วขนาดนั้นเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะขึ้นเพราะว่าราคาน้ำมันเป็นหลักนะครับเราจะเห็นว่าราคาน้ำมันเนี่ย ตั้งแต่ก่อน มาจนถึงปัจจุบันนี้นะแต่ก่อนก็คือก่อนที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราแล้วก็ช่วงที่วิกฤต น้ำมันขาดนะครับก่อนหน้านั้นจนถึงวันนี้เนี่ยเบนซินเนี่ยขยับขึ้นไป 13% ในขณะที่ดีเซลเนี่ยขยับขึ้นไปถึง 24% นะฮะ
อือฮึ
แล้วก็ ราคาอาหารทั่วๆไปเนี่ยขยับหมดนะครับต้องบอกว่า
ค่ะ
ขยับแต่ว่าครั้งเดือนหนึ่งเนี่ยก็ขยับประมาณ 0.25 ถึง 0.5 นะครับเปอร์เซ็นต์แต่ว่าไปไปมาๆแล้วเนี่ยก็ขยับขึ้นไปเยอะมากถึงประมาณ
ครับ
10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ในขณะที่ไข่ไก่ก็ขยับนะ ไข่ไก่เมื่อก่อนนี้ตอนที่ผมอยู่เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ100 จาร์ต่อ1ฟองนะครับปัจจุบันนี้กระโดดขึ้นไปถึง180นะ200 จาร์180 จาร์ต่อ1ฟองแล้วนะครับก็ขยับขึ้นไป 10-15% ทีเดียวนะครับแล้วก็ เกลือนิ่งนะฮะเกลือนิ่งในขณะที่ถั่วนะครับถั่วขยับเพราะว่าการส่งออกเนี่ยดีขึ้นทำให้ราคาขยับขึ้นสูงนิดนึงก็อยู่ที่ประมาณ 12-15% ในขณะที่ พริกนะฮะพริกนี่ก็ไม่ขยับนิ่งๆอยู่ที่ประมาณ 15,000 ถึง 16,000 นะฮะ 15,000 ถึง 16,000 ในมันฝรั่งเนี่ย น่าเป็นห่วงเหมือนกันมันฝรั่งตอนที่ผม ก่อนที่เกิดโควิดนี่อยู่ที่ประมาณ 1,000 1,200 จัดต่อ1เปตต้าแต่วันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,000 จัดต่อ1เปตต้านะครับในขณะที่อัตรา ค่าขนส่งนะครับก็คือ การขนส่งทั่วๆไปเนี่ยขยับไปที่ประมาณ 30% นะขยับวิ่งเร็วกว่า ราคาน้ำมันอีกนะซึ่งทำให้ มีปัญหามากทีเดียวแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราเนี่ยค่อนข้างจะเร็วนะขยับกระเพื่อมเร็วมาก เมื่อวานนี้ตอนเช้าเนี่ยนะครับอยู่ที่ 2,960 จาร์ถึง 2,990 จาร์ต่อ1 US ดอลลาร์พอตอนบ่ายๆปุ๊บเนี่ยกระโดดขึ้นไปถึง 3,000 จาร์ถึง 3,050 จาร์ต่อ1 US ดอลลาร์แล้วผมยังไม่รู้ว่าวันนี้ตอนเช้านี้ก็คงจะต้องติดตามกันอีกทีว่าจะขยับไปยังไงนะครับเพราะ
อืมค่ะ
ครับ
ว่าตอนก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 3,200 จาร์ต่อ1 US ดอลลาร์ถ้าจำกันได้นะครับเพราะงั้นเนี่ย อัตราแลกเปลี่ยนนี่จะเร็วมากๆเพราะในทำมันส่งผลให้ถึงอัตราเงินเฟ้อซึ่งอัตราเงินเฟ้อเนี่ยไปถึง 18.15% นะครับทำให้เกษตรกรรายได้ของเกษตรกร แม้สินค้าการเกษตรมันจะขยับขึ้นแต่ก็ไม่ทันนะครับยังไงขึ้นยังไงก็ขึ้นไม่ทันแล้วก็ดอกเบี้ยเงินกู้นะครับของทางภาค ธนาคารเอกชนทั้งหลายแหล่เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 18%
ค่ะ
นะ ซึ่งสูงมากแล้วก็อัตราดอกเบี้ยเงินฝากนี่อยู่ที่ประมาณ 13% นะฮะ ซึ่ง ช่วงที่ต่ำที่สุดเนี่ย จำได้อยู่ที่ประมาณ 8-10% เท่านั้นนะครับตอนนี้ประมาณ 13% แต่คนก็ฝากเงินน้อยนะครับก็ เพราะว่า ไอตัวค่าเงินเนี่ยมัน fluctuate มากทำให้
ครับมันผันผวนอืม
คนฝากผันผวนมากๆนะครับซึ่งทำให้คนฝากเงินเนี่ยยังไงก็ไม่คุ้มนะครับแล้วก็สิ่งที่ทำให้
ครับ
มีปัญหามากๆก็คือทางฝั่งของ หมู่บ้านเล็กๆหรือว่าเมืองเล็กๆเนี่ยจะมีปัญหานะครับแล้วก็รัฐที่มีปัญหาเยอะที่สุดก็คืออยู่ที่อย่างที่บอกว่าที่มะกวยนะสกายแล้วก็กะยานะครับถ้านึกก็คือสกายก็อยู่ติดชายแดนของอินเดียทางฝั่งนู้นมะกวยก็อยู่ตรงกลางตรงนั้นเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ เป็นเกษตรกรนี่เยอะมากทำให้การลงสู่พื้นท้องนาของเขาท้องไร่ท้องนาของเขาเนี่ยลำบากค่อนข้างจะลำบากส่วนรัฐที่มีความวุ่นวายปานกลางเนี่ยก็อยู่ที่รัฐยะไข่แล้วก็รัฐกะเหรี่ยงนะหรือกะยินแล้วก็รัฐฉานส่วนเมืองใหญ่ๆทั่วๆไปเนี่ยก็ยังสงบนะครับอย่างย่างกุ้งมันดาเลมอลเมียงพวกนี้เนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ไอ้ที่เงียบที่สุดก็คือรัฐของตะนินดายีหรือว่าตะนาวศรีทางฝั่งภาคใต้ ของประเทศเนี่ยนะจะนิ่งๆนะครับเพราะงั้น ถามว่าแล้วถ้าเป็นอย่างนี้เกษตรกรเนี่ย วิ่งยังไงก็วิ่งไม่ทันนะอัตราเงินเฟ้อ แล้วทำให้รายได้ของเกษตรกรเนี่ย มันได้เพิ่มขึ้นก็จริงอยู่แต่ว่ามันเพิ่มแล้วมันไม่มีนัยยะพอที่จะมา cover ไอ้ตัวการขึ้นเกิดขึ้นของค่าครองชีพนะเราจะไปดูที่อัตรา ดัชนีผู้บริโภคนะครับ
ครับ
ดัชนีผู้บริโภคเนี่ย เมื่อปลายปีอยู่ที่170ปลายๆนิดๆนะครับเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับแล้วก็มาพอขึ้นมาต้นปีปุ๊บเนี่ย ช่วงของ January อยู่ที่184แล้วก็ตัว April ก็มาที่196มาเมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ198มาวันนี้อยู่ที่199.31% นะครับนั่นหมายความว่าโอ้มันไปเร็วมากนะครับดัชนีผู้บริโภคไปเร็วมากทำให้
อืมอืม ครับ
มันส่งผลต่ออัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันวิ่งเร็วนะว่าผมก็ยังห่วงว่ามันจะไปถึงแตะที่
ถึงไหนอืม
20หรือเปล่านะฮะ
ครับ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะทำให้ผู้บริโภคหรือว่าประชาชนเนี่ยจะอยู่กันยากและต้องอยู่ให้เป็นละนะครับเพราะงั้นเนี่ย คนที่อยู่ในเมืองยังไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่เพราะว่ายังมีพออะไรยังพอมีรายได้แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยค่าแรงไม่ได้เพิ่มขึ้นนะฮะค่าแรงเนี่ยยังคงที่นะครับแล้วก็เนื่องจากว่าตัว supply ของแรงงาน มันเยอะแล้วก็ demand เนี่ยมันน้อยนะครับเพราะว่าโรงงานต่างๆเนี่ยก็มาปิดกันเยอะพอสมควรนะ บริษัทห้างร้านนะถ้าไม่จำเป็นเราก็ มีการ เลเยอท์บางส่วนออกไปเพราะไม่งั้นก็อยู่กันลำบากนะการส่งของการรับของส่งของนะเพราะว่าค่าโลจิสติกเนี่ยมันสูงขึ้นนะที่บริษัทผมเนี่ยก็เปลี่ยนจากเดิมเนี่ยให้เซลล์ออกเนี่ย6วันต่อ1สัปดาห์เนี่ยเราตอนนี้เราเหลือแค่3วันต่อ1สัปดาห์
ครับ
ในขณะที่ออกไป3วันต่อ1สัปดาห์ ยอดขายไม่ได้ตกนะฮะยอดขายนี่ยังคงที่เหมือนกับเราออก6วันต่อ1สัปดาห์เพราะมันทำให้เราเนี่ย
อืมครับ
save ค่าน้ำมันรถเนี่ย ไป3วันเพราะว่าเราใช้เวลา3วันนั้นเนี่ยเป็นการวันส่งของอย่างเดียวนะแล้วเซลล์เนี่ยเราก็ให้อยู่กับที่แล้วก็ใช้โทรศัพท์นะตอนนี้คือต้องใช้ ทั้ง Facebook ทั้งโทรศัพท์ขายของกันเยอะมากนะครับก็พอทำให้การใช้จ่ายต่างๆเนี่ยให้มันลดลงเท่าที่จะลดได้นะครับนี่คือครับครับผม
ครับ ครับอ่ะก็ยังคงต้องจับตาดูกันต่อไปยังมีความผันผวนนะ
ครับ ครับ
ครับอ่ะ
ครับผมครับ
อ่ะ
เวลาหมดแล้วต้องเฉลยแล้วล่ะครับว่าแนวโน้มผลผลิตการเกษตรของเมียนมานะอัตราเงินเฟ้อเนี่ยครับเป็นยังไงครับเท่าไหร่
ค่ะ
คำตอบคือ B นะครับ 18.15% ครับครับผม
ก็ถือว่ายังสูงนะฮะ
สูงค่ะ
สูงมากครับสูงมากทีเดียวครับ
ครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าใครจะได้เป็นคุกกี้เสี่ยงทายนะครับสามท่าน
ค่ะเราจะได้คุกกี้กลับบ้านไปนะคะรสอะไรนะคะรสกล้วยกับโยเกิร์ตใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ดูหน้าตาดีเลยนะ
ครับ
ดูหน้าตาเด็ดใช่
คุกกี้หน้าตาดีนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณคุณกริชมากนะครับ
อ่ะน่าทานมาก ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ